นี่เวนายมันคุยอะไรกับคุณลำนำครับเนี่ยดูสนุกจัง นั่งด้วยคนนะครับ
ค่ะ พอดีว่าคุณวานายเนี่ยเขาเล่าเรื่องว่าเพื่อนชาวต่างชาตินะคะพาคุณวานายไปตกปลาด้วยนะคะ <laughs> สนุกดีค่ะ
อืมเพื่อนชาวต่างชาติพาไปตกปลา
ใช่ค่ะ
คุณลำนำอย่าไปเชื่ออะไรเวนายมันมากนะครับไอ้นี่มันชอบใช้ทริกกี้หลอกสาว
<laughs> คุณลำดับ ไม่มีครับผมไม่เคยหลอกใคร พี่พล อย่ามา discredit แบบนี้ผมเสียหายนี่เกิดเชื่อขึ้นมา
ฉันต้องการให้แกเสียหายไง อยากทานอะไรเพิ่มไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้
อ๋อไม่รู้ค่ะ
ผมสั่งให้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวคุณลำนำอยากได้อะไรผมจัดการให้หมดเลย หรือว่าอยากทานร้านอื่นไหมครับเดี๋ยวผมพาไป
ได้เหรอคะ
อ้าว ได้สิครับ
งั้น กลับกรุงเทพนี่ผมขอ พาคุณลำนำไปกินอาหารอร่อยอร่อยสักที่สองที่สามที่ได้ไหมครับ
เออพูดถึงกรุงเทพ ถ้าคุณลำนำกลับกรุงเทพนี่เราจะ คุยกันยังไงดีครับ ครับ
อ๋อ ลำก็ลืมเหมือนกันค่ะ คอนแทคเนาะ
ครับผม
ไลน์แล้วกันนะคะ
ครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ
พิงอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
อิ่มแล้วค่ะ
งั้นเรากลับเข้าห้องไหมจะได้แพ็คกระเป๋าแล้วก็กลับกรุงเทพ
อืมเดี๋ยวคุณกลับไปก่อนนะคะพี่พิงอยากไปเดินเล่นที่ทะเลหน่อยนะคะ
อ่างั้นผมไปด้วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณเข้าห้องไปก่อนเถอะจะได้พักด้วยเพราะเดี๋ยวต้องขับรถอีกตั้งไกลนะคะ
อ่าอ่า
พิงเป็นคนเดียวได้ค่ะ <laughs> จริง
โอเค งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ๆค่ะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเขาเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น